ด้วยครับ
นิสัยลุยลุยเมมเมมเลยเมมเลย
ติดดินติดดินหน่อยอะไรเงี้ย
ลุยไหม อะไรนะ
ติดดินติดดินหน่อย
ติดดินไหม ติดดินทุกคนเลย <laughs> ในเมื่อสาวในสเปคมีแล้ว แล้วเคยคิดเล่นๆไหมคะว่าเอ๊ะเราจะแต่งงานช่วงไหนอะไรแบบไหนบ้าง คิดไว้เล่นๆคิดไว้เล่นๆแบบว่า
คำ
อายุประมาณนี้
อะไรนะฮะ เอาไว้ต้องแต่ง
ไม่ต้องแต่ง เออ
โหดนะเนี่ยคนนี้
เออ
ความจริงแล้ว จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดไปแล้วครับความจริงแล้วถ้าพูดจริงๆอยากมีลูกมากกว่า
จริงเหรอ อยากมี
ถ้าพูด
เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันข้ามช็อตไปไหมคะ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนี่อยากมีลูกมากกว่ามีเมียตอนนี้
เออ โอ้โห
คือความจริงแล้ว
ค่ะ
เอาพูดจริงๆผมเป็นคนค่อนข้างชอบเด็กแล้วก็คุณแม่ผมก็ชอบเด็กด้วยอะไรเงี้ยคุณแม่อยากมีหลานอะไรเงี้ย
คุณแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณบอยนี่เป็นลูกกี่คนอะไรยังไงลูกรู้สึกลูก
มีน้องชายอีกสองคนครับ
น้องชายหล่อไหม โอ้โห
ใครหล่อกว่า โอเคใครชัวร์
เดี๋ยวก่อนนะหายใจก็หล่อแล้ว